ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง FC ที่รักนะคะ กลับมาแล้วค่ะ กลับจากออกไปทำนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก่อนนอนคืนนี้มี topic ดีๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันละมุนต่อใจนะคะ ใช้ไพ่ oracle สำรับนี้นะคะ สับไว้แล้ว นางฟ้าจะหยิบทีละใบแล้วก็อ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันฟินๆ จุกๆ เลยนะคะ สุ่มหยิบนะคะ ในชื่อ topic คือ เขาคนนั้นเนี่ยชื่นชมเรื่องไหนในตัวคุณมากๆเลย คุณมีอะไรให้นางฟ้าหรือเขาคนนั้นชื่นชมเรามาซอมเบิงพลังงานจากไพ่ oracle สำรับนี้นะคะ ใบแรกนะคะทาดาดาหมายเลข 32 ค่ะ เขาชื่นชมสิ่งไหนในตัวคุณหรอ คุณเห็นไพ่ใบนี้ไหมอะงดงาม ความงดงาม ความเซ็กซี่ เร้าใจ สรีระทรวดทรงอมเอว จมูกดูสันเป็นคม เส้นผมก็ทำไฮไลท์หรือเปล่า เขาชื่นชมในการดูแลตัวเองของคุณ คุณเก่งจังเลย คุณทำไมถึงได้บอกว่า บางคนอาจจะอายุ 30 40 50 บวกนะคะ เขาชื่นชมที่คุณหน้าเด็ก คุณเด็กกว่าเพื่อนเลยอะทำไมคุณถึงสวยไม่ส่าง คุณถึงงดงามจังเลยจรรโรงจูงใจจุงจุงเลยนะคะสำหรับเขาเลข 3 เลข 2 คุณกับเขาหรือตัวเขาคนนั้นอาจจะเกิดเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคมได้นะคะ สิ่งที่เขาชื่นชมในตัวคุณก็คือ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองเก่งงดงาม แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามี activity มี connection มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเสมอๆเลย คุณอาจจะมีอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำงานเกี่ยวกับการต้องติดต่อ contact สื่อสารกับผู้คนอาจจะเป็นเซลล์หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ หรืออาจจะเป็นแบบคนเด่นคนดังในโลกโซเชียลได้ด้วย อาจจะเป็นนักร้องหรือดาราก็ได้นะคะ ความเป็นตัวของคุณอะตัวตนของคุณอะมันงดงามมันเลอค่ามากๆเลยอะ จะโดนแบนไหมเนี่ยไพ่ใบนี้เซ็กซี่ไปนะ ค่ะ สิ่งที่เขาชื่นชมในตัวคุณมากๆ หมายเลข 3 หมายเลข 2 ตัวคนคนนั้นที่ชื่นชมปลื้มคุณอาจจะอายุ 32 ได้ เขาชื่นชมในการแบบอยู่ในสังคมยังไงให้คนรักได้มากมายขนาดนี้ดูสิ มีทั้งปีกนางฟ้าแล้วก็มีผีเสื้อบินมาตอมคุณเนี่ย เขามองว่าทำไมคนถึงชอบคุณจังเลยอะเขาพินิจพิเคราะห์ตอนที่ยังไม่ได้จีบคุณหรือว่าไม่ได้เจอคุณใกล้ๆนะเขาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ทำไมถึงมีคนเข้ามากดติดตามกดไลค์คอมเมนต์อะไรมากมายอ๋อ จริงๆ แล้วคุณเป็นคนที่มีปิยวาจามนุษยสัมพันธ์คำพูดน่ารักนี่เอง บุคคลรอบข้าง รวมถึงเขาด้วยเลยรู้สึกชื่นชม คุณไม่หยิ่งเลยในสายตาเขาคุณน่ารัก คุณเป็นคน friendly ใจดีมากๆเลยนะคะ เลข 3 เลข 2 สิ่งที่เขาชื่นชมคุณก็คือ คุณน่ารัก คุณเก่ง คุณดูแลตัวเอง สรีระทรวดทรงองค์เอว ต่อให้คุณไม่ได้สูงชะลูดแบบเหมือนนางแบบ170 80 บวก แต่คุณก็เป็นคนที่แบบครบอะมีทุกสิ่งอย่างผิวพรรณดี แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเองคุณอาจจะเป็นคนสะอาดตัวหอม แล้วก็มีความแบบว่าน่ารัก หน้าตาคุณอาจจะแบบว่าต่อให้หน้าสดไม่ต้องแต่งหน้าก็น่ารักจัดๆเลยนะคะ จัดว่าเด็ดสุดยอดเลย นี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมคุณในไพ่ออราเคิลใบแรกนะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิดูซิ เขาชื่นชมสิ่งไหนในตัวคุณหมายเลข 33 ว่าหมายเลข soulmate อะ เขาชื่นชมในการแบบ sense และจิตวิญญาณของคุณอะคุณเป็นคนที่ดูแบบว่าเหมือนพลังงานของแม่ คุณเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนนุ่ม แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นสายบุญก็ได้ในสายตาเขา สิ่งที่เขาชื่นชมคือ คุณมีพลังงานเหมือนแม่ที่healing เยียวยาทุกคนได้อยู่หมัดครบจบเลย ทุกๆ ครั้งเวลาที่เขาคุยกับคุณเขารู้สึกอบอุ่นจังเลยอะ มิว่าเขาจะเจอเรื่องราวทุกข์ใจใด ๆ มานะคะ เมื่อได้พูดคุยบอกเล่า 90 ให้คุณฟังเหมือนคุณแก้ไขปัญหาเขา คุณเป็นเหมือนกุญแจ ที่แบบว่าคอยไขแม่กุญแจให้เขาทุกๆ เรื่อง ปัญหาทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาอะเมื่อมาปรึกษาคุณนะเขารู้สึกสบายใจเหมือนที่พึ่งทางใจ ใช่ค่ะ สิ่งที่เขาชื่นชมในตัวคุณคือ คุณมีพลังงานของความเป็นหม่ามี้ความเป็นแม่อ่อนโยนอ่อนนุ่ม อยู่ใกล้ๆแล้วอบอุ่นอยากกอด อยากกอด อยากอ้อนตลอดเวลานี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมในตัวคุณนะคะ และคุณยังเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ปิยวาจาที่งดงามคำพูดของคุณอาจจะทำให้แบบเป็นเสน่ห์ดึงดูดในตัวคุณและทำให้ผู้คนรอบข้างรวมทั้งเขาเนี่ยหลงไม่ไหวนะคะ เลข 33 เลข soulmate แล้วก็เลข 3 เลข 2 คุณกับเขานะคะ อาจจะมีวันเดือนปีเกิดราศีกุมราศีมีน แล้วก็ราศีเมถุนได้นะคะ พลังงาน 2 ใบแรกก็เลอค่าเลยนี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมในตัวคุณมากๆนะคะ สวยอ่อนโยนนุ่มนิ่ม น่ารัก ยั่วยวนมีเสน่ห์พูดเพราะนี่คือพลังงานใบต่อไปนะคะ ใบที่ 3 เขาชื่นชมสิ่งไหนในตัวคุณใบเลข 39 ค่ะ คุณกับเขาอาจจะมีเลข 3 เลข 9 อาจจะเกิดเดือนกันยานะคะ มีนาคมนะคะ สิ่งที่เขาชื่นชมในตัวคุณก็คือ คุณเก่งจังทำไมทุกๆสิ่งอย่างที่คุณทำเนี่ยมันมองแล้วมันดูง่ายดายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ กว่าคุณจะทำอะไรสำเร็จหรือโพสต์ในโซเชียลทีคุณต้องแบบว่า ตั้งโจทย์แล้วต้องแบบอย่างนั้นอย่างนี้1ไป10ไม่ใช่1แล้ว1ไปถึง10ไม่ใช่1แล้ว step ไปที่10เลย คุณเป็นคนที่มีขั้นตอนมีแบบแผนในการใช้ชีวิต คุณเป็นคนที่เป๊ะเนี้ยบแต่ก็ไม่ได้แบบว่าแบบขนาดว่าดุดันเกรี้ยวกราด คุณเป็นคนที่เขามองมาแล้วเขาแบบเอ๊ะทำไมผู้หญิงผู้ชายคนนี้ถึงได้แบบมีบุคลิกที่มันแบบว่าลึกลับน่าค้นหา คุณอาจจะมีพลังงานของความนุ่มนวลอ่อนโยน แต่เวลาคุณทำงานคุณดุดัน คุณเข้มแข็ง คุณแบบฉลาด และที่สำคัญคุณเป็นคนที่เด็ดขาดมาก สิ่งที่เขาชื่นชมนะคะ หมายเลข 39 เขาอยากบอกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดเอาอยู่ คุณเหมือนแบบว่าเหมือนโจโฉในสามก๊กอะแบบถ้าต้องคุยกับผู้ใหญ่คุณก็จะมีวิธีคุยอีกแบบนึง เมื่อต้องคุยกับเด็กคุณก็จะมีจิตวิทยาในการ healing เด็กให้เด็กหลงคุณรักคุณ หรือเมื่อต้องคุยกับคนในครอบครัวเพื่อนฝูงคุณก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งสไตล์หนึ่ง friendly น่ารักใจดี แบบทุกคนรอบข้างทำไมถึงได้หลงคุณแบบนี้ และนี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมแค่มองคุณอ่านคอมเมนต์คุณเวลาคุณโพสต์มีคนเข้ามาเม้นวุ่นวายขายปลาช่อนกับคุณเขาก็ชื่นใจแล้วค่ะ หึงก็หึงหวงก็หวงแต่ว่าก็ปลื้มแหละที่คนที่เขาชอบ แฟนเขาหรือคนที่เขารักแบบว่ามีเสน่ห์แพรวๆราวตากผ้าขนาดนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมในตัวคุณ เลข 2 เลข 3 เลข 9 นะคะ เลขมาแบบว่าราศีกุม ราศีมีน ราศีกัน แล้วก็ 33 ราศีเมถุนนะคะ ไปต่อนะคะดูซิเขาชื่นชมสิ่งไหนในตัวคุณอีกนะ โอ้ my god หมายเลข 20 คุณเป็นคนที่แบบว่า เวลาที่คุณจะตัดสินคนน่ะ คุณจะให้โอกาส คุณเป็นคนที่ไม่ใช่แบบว่าโกรธแล้วก็เลิกคบ โกรธแล้วก็เลิกคบ คุณจะให้โอกาสคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบความรัก ความสัมพันธ์เพื่อนกัลยาณมิตร หรือว่าคนในครอบครัว คุณจะแบบว่าคอยช่วยเหลือ support ผู้คนมากมาย และคุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลง พลังงานจนทำให้บุคคลเหล่านั้นน่ะเกรงใจเกรงกลัว บางคนนะคะมองว่าอุ๊ยภายนอกคุณดูสวยนุ่มนิ่มน่ารัก น่าดึงดูด แต่ข้างในเวลาคุณแบบว่าเงียบทีน่ากลัวมากสั่นสะเทือนมาก สิ่งที่เขาชื่นชมในตัวคุณก็คือ คุณสามารถทำให้ใครหลายคนสั่นสะเทือนเพียงเพราะหากแม้ว่าเขาทำผิดแล้ว คุณให้โอกาสแล้วเมื่อเขาได้โอกาสแล้วเขาไม่ใช้คุณก็คือแบบว่าจบเลยพอเลยไม่คุยเลิกลึกลับหายไปเลย คุณเป็นคนที่แบบว่าทำให้ใครหลายคนสั่นสะเทือนและต้องรู้จักแบบว่าเจียมเนื้อเจียมตัว รู้จักแบบว่าดูว่าทำสิ่งไหนไม่ดีกับคุณแล้วกลับมาแบบว่าเปลี่ยนแปลงตัวตนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วก็นิสัยที่แย่ๆของบุคคลเหล่านั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่มันสั่นสะเทือนมากในความรู้สึกของเขาที่แบบไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเด็ดขาดก็เด็ดขาดจริงๆเลย แต่ก็ใจดีมีโอกาสให้แต่เมื่อโอกาสหมดคุณก็จบเลยพอกันแบบนั้นเลยนะคะ นี่คือพลังงานของความชื่นชมที่เขาชื่นชมคุณคือเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป่าบุญจินขานสารไคฟงที่แบบโอกาสมีแล้วนะรีบใช้นะ แต่เมื่อถ้าไม่ใช้ก็อดนะ คุณเป็นคนจิตใจดีมีเสน่ห์แล้วก็ลึกลับบางครั้งคุณก็ดูแบบว่าเข้าถึงยากเข้าถึงยากชนิดที่ว่าเป็นพลังงานที่แบบว่า แปลก คุณเป็นคนแปลก สิ่งที่เขาชื่นชมคือ ภายใต้ความแปลกมีความลึกลับ แล้วก็น่าดึงดูดมากๆเลยนะคะ เขาก็ยิ่งอยากรู้จัก อยากรู้จักใกล้ๆ อยากรู้ไปถึงขั้นดีฟ ขั้นจิตวิญญาณ ห้วงลึกของหัวใจคุณ ห้วงลึกของความรู้สึกคุณเลย ว่าคุณเป็นคนแบบไหนกันแน่ ตื่นเต้นที่สุดเวลาได้รู้จักคุณ ตื่นเต้นที่สุดเวลาได้อยู่ใกล้ๆคุณ นี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมนะคะ คุณทำให้เขาสั่นสะเทือนทั้งหัวใจร่างกายแล้วก็ความคิด แล้วก็เขามีดุลพินิจและวิจารณญาณในการแบบว่าไตร่ตรองตรึกตรองแล้วว่าแบบคนคนนี้แหละ คุณนี่แหละคือคนที่แบบเป็นสเปคประทับใจที่สุดเลยนะจ๊ะ หนูจ๋า นี่คือพลังงานของคนที่ชื่นชมแล้วก็ปลื้มคุณแล้วก็แบบว่าเสน่หาคุณเหลือเกินนะคะ ตัวคุณกับเขานะคะ อาจจะเกิดวันพุธอาทิตย์พฤหัสอังคารศุกร์นะคะ ตัวคุณกับเขาอาจจะมีปีไก่ ปีหมา ปีหนู ปีลิง ปีกระต่ายนะคะ ปีงู แล้วก็ปีเสือได้นะคะ ไปต่อนะคะ ดูซิจากพลังงานไพ่ออราเคิลเขาชื่นชมสิ่งไหนในตัวคุณมากๆเลยดูสิ คุณคือความสุขของผู้คนรอบข้าง คุณอยู่ที่ไหน ใครๆก็อยากไปตรงนั้น คุณอยู่ที่ไหนก็ทำให้มีคนหัวเราะได้ยิ้มได้ ไม่ว่าคุณจะแบบว่า เขามองว่า เอ๊ะ ทำไมคุณเป็นตัวท็อปในองค์กรหรือเปล่า คุณเป็นตัวแบบว่า เป็นดาวเป็นเดือนของมหาลัยของแบบ เป็นหัวหน้าห้องหรือเปล่า ทำไมเพื่อนๆทุกคนถึงรู้จักคุณหมดเลย ทำไมกัลยาณมิตรที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ถึงได้แบบว่ารู้สึกแบบ ดีไปหมดเลย เขามองคุณในโซเชียล เขาเห็นว่ามีผู้คนหลายคนที่อยู่ในชีวิตคุณนะคะ หมายเลข 34 อาจจะเกิดราศีมีนราศีเมษนะคะ คุณกับเขาอาจจะอายุ 34 เขาอยากบอกว่าพลังงานของคุณ คุณคือความสุข ดูสิ ใครๆก็อยู่รายล้อมคุณ คุณน่ะเป็นพลังงานบวกที่เหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจให้บุคคลเหล่านั้น เวลาได้พูดคุยได้แบบว่าปรึกษาหารือคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก คุณเป็นได้ดีงามมาก แม้กระทั่งแบบเพื่อนคุณอกหักมาเฮิร์ตมา คุณสามารถเป็นศิลานีให้เขาเป็นศาลาพักใจให้เขาได้แบบว่าโอ๊ยอุ่นใจชื่นใจ และตัวคุณเองนะคะ เป็นคนสปอร์ตใจดีมากๆ ใครที่แบบว่าคุณน่ะแบบเคยช่วยเหลือไว้บุคคลเหล่านั้นเขาจะพินิจพิเคราะห์แล้วก็เหมือนแบบว่ารอและรอโอกาสจะกลับมาขอบคุณเลี้ยงข้าวขอโอกาสแบบว่าเปย์คุณบ้าง คุณคือเป็นอะไรที่แบบว่าผู้คนรอบข้างชื่นชมและหลายคนนะคะที่แบบว่ายืมเงินคุณไปเนี่ยจะรู้สึกเกรงใจแบบรู้สึกร้อนรนระส่ำแล้วแต่คุณก็ให้นะถ้าหากว่าให้แล้วรู้สึกร้อนรนระส่ำต้องหามาคืนคุณ คุณเป็นคนที่หลายคนเกรงใจคำพูดคุณมีสัจจะปิยวาจาที่ดีหนักแน่นงดงามและคำพูดของคุณนะมันคือพลังงานบวกที่ฮีลลิ่งเยียวยาเขาเหล่านั้นได้รวมทั้งคนที่รักคุณเนี่ยปลื้มและชื่นชมมากๆเลยเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าคุณเป็นเหมือนศาลไคฟงหรือเปล่าถ้าได้ตัดสินใครแล้วนะเด็ดขาดอะประหารเท่านั้นนะบอกหวังเฉามาฮั่นเตรียมเครื่องประหารได้เลย ประมาณนั้นนะคะ นี่คือพลังงานของทั้งผู้คนรอบข้างและเขาชื่นชมคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆนะคะ ดูสิ พลังงานเหมือนแบบว่า นางฟ้าก็ไม่ปาน ใครอยู่ใกล้ก็อยากจะถ่ายรูปด้วยเวลาที่คุณไปเจอเพื่อนเจอฝูงนะ แบบทุกคนจะแบบมาเก็บรูปเก็บรูปเร็ว ขอถ่ายรูปกับคนสวยหน่อย ต่อให้คุณไม่ได้สวยไม่ได้แบบว่าเป๊ะกว่าคนอื่นนะ แต่ทุกคนก็อยากจะมีรูปคู่กับคุณในรูปกลุ่มงานเลี้ยงงานรุ่นใดๆอ่ะ ทุกคนก็แบบขอถ่ายรูปหน่อยนู่นนี่นั่น คุณเป็นเหมือนแบบว่าดาวอ่ะ เป็นเหมือนเดอะสตาร์ในสายตาพวกเขาเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมคุณมากๆ เสน่ห์ออร่าของคุณเนี่ยทุกคนต้องเอาแว่นดำมาใส่นะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นนะแสงมันจะสาดใส่เขาก็ช่วยไม่ได้นะ ก็คุณน่ะจิตใจดีงดงามออร่าพุ่งจากข้างในทะลุภายนอกเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาชื่นชม ควงคุณไปไหนนะ ใครๆก็แบบอุ๊ยแฟนสวยจัง แฟนหล่อจัง แฟนน่ารักจัง เอ๊ะ เคยเห็นในโซเชียลเนี่ยมีคนกดติดตามเพียบเลย เป็นยูทูบเบอร์ เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่า ทำงานอะไร ทำไมเหมือนเคยเห็นออกสื่อ บุคคลเหล่านั้นเนี่ยก็จะแบบว่าแอบชื่นชมคุณให้เขาที่เคยแบบคบกับคุณดิวกับคุณฟัง เขาก็จะแบบลอยอะ ประมาณว่าจริงๆเลยแหละ คุณเป็นเหมือนนางฟ้าประจำตัวเขาเลย นี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมคุณมากๆนะจ๊ะ ไปต่อนะคะ ดูซิพลังงานไพ่ใบที่เท่าไหร่ที่เขาชื่นชมคุณมากๆ ใบที่ 11 เลขโซเมต คุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะ มีคนรักคุณเยอะมาก คุณอาจจะไม่รู้ หมายเลข 11 คุณเป็นคนที่ ใครที่ได้คบคุณนะ ต่อให้เป็นเพื่อนนะ เมื่อรู้จักคุณแบบเพื่อนนะ ก็อยากจะก้าวกระโดดข้ามขั้นมาเป็นแฟนนะ เลขโซเมตนะ เลข 11 นะ คุณกับเขาอาจจะมีวันที่ 11 ในความสัมพันธ์หรือเกิดวันที่ 11 นะคะ ทุกๆครั้งนะคะ ที่คนไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามเมื่อได้เข้ามารู้จักคุณ ไม่ว่าจะแบบกัลยาณมิตรรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าคนในองค์กรเนี่ย รู้จักแล้วแบบอุ๊ยทำไมถูกชะตาต้องใจกับคุณจังเลยอะไม่รู้ว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ย มาแบบจุกๆอะค่ะ ความรู้สึกของเขาเหล่านั้นเมื่อได้มองคุณได้อยู่ใกล้ๆชวนคุณไปกินข้าวเที่ยง หรือคุณไม่ไปกินข้าวเนี่ยอยากกินอะไรนะเดี๋ยวซื้อผัดซีอิ๊วราดหน้ามาให้นะ รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวแดดร้อนแดดส่อง พลังงานของคุณคือต้องมีคู่ค่ะ ใครที่ได้อยู่ใกล้ชิดคุณนะก็อยากจะเป็นคู่ของคุณอยากจะจีบจริงๆเลย หรือบางคนคุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว ใครที่รู้จักคุณนะก็อยากจะแย่งชิงจากคนของคุณไปเพื่อแบบว่าเพราะอะไร เพราะว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยทำให้ผู้คนชื่นชอบและเขาเนี่ย บอกเลยค่ะว่าก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะทำไมต้องมีคู่แข่งในความสัมพันธ์มากมาย เขาอาจจะบอกว่า ในโลกโซเชียลหรือว่าคนที่อยู่ในชีวิตเขาเนี่ยก็มีนะแบบหน้าตาดีกว่าคุณก็มีรวยกว่าคุณก็มีแต่เมื่อได้มาพบประสบพักคุณแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนใครเลยจริงๆอ่ะคุณแบบ so hot อ่ะคุณ so cute อ่ะคุณ beautiful อ่ะคุณแบบโอ้ the best มากเลยนะคะพลังงานของหมายเลข11เลข soulmate ใครต่อใครที่ได้รู้จักเธออยากจะเป็นเพื่อนใจเพื่อนกายของเธอเสมอๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะดูซิเขาชื่นชมชื่นชอบคลั่งไคล้หลงไหลเรื่องใดในตัวคุณมากๆเลยนะคะหมายเลขเท่าไหร่หมายเลข35 The Future ใครที่หายไปจากชีวิตคุณน่ะอยากจะวนเวียนกลับมาหาคุณเสมอๆคุณจะสังเกตนะ สมมุติว่าคุณน่ะเรียนจบไปใช่ไหมเรียนจบไป6ปี7ปีอะเมื่อใครสักคนได้มาเจอคุณในโซเชียลอะตามหาคุณและ search ชื่อคุณใน Google ละใน Google ใน Facebook TikTok IG YouTube แล้วว่ามีชื่อคุณไหมบุคคลเหล่านั้นจะพยายามตามหาและหากแม้ว่าเป็นความสัมพันธ์ด้านความรักนะรุ่นพี่แฟนเก่าคนเก่าในอดีตอะหายไปจากชีวิตคุณไม่นานนะคะอยากจะวนกลับมา กลับมาง้อกลับมาขอโอกาสเพราะว่าเขาชื่นชมเมื่อเขาไปเจอคนอื่นเจอคนใหม่มันไม่เหมือนคุณน่ะมันไม่น่ารักมันไม่รู้ทุกสิ่งอย่างอยู่ไม่เป็นเหมือนคุณน่ะคุณช่างแบบว่าเอาเขาอยู่หมัดเลยหลายคนนะคะรวมทั้งเพื่อนเพศเดียวกันเพื่อนสนิทของคุณด้วยขาดคุณไม่ได้อะขาดคุณเหมือนขาดใจอะบุคคลเหล่านี้จะรู้สึกขาดศาลาพักใจขาดศิลานีประจำตัวขาดคนแบบว่า อยากจะปรึกษาทุกสิ่งอย่างบางทีเขาปรึกษาจนคุณแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะวางสายฉันหิวแล้วบุคคลเหล่านี้จะไม่อยากวางสายเลยเมื่อได้คุยกับคุณแบบแนบชิดสนิทหูกันนะคะนี่คือพลังงานของบุคคลที่ชื่นชมและสำหรับความรักนะบอกเลยอะทุกคนอยากจะได้คุณเป็นคู่เรียงเคียงหมอนเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ของหม่ามี๊ป๊าป๊าเขาแล้วก็อยากจะไปแนะนำเป่าประกาศให้กู่ก้องทั่วจักรวาลเลยว่าคุณเนี่ยคือคนที่เขาเลือกคนที่เขารักแล้วก็คนที่เขาชื่นชมมากๆนะคะ ไปต่อนะคะกับพลังงานไพ่ออราเคิลใบต่อไปนะคะดูซิเขาชื่นชมอะไรในตัวคุณมากๆหมายเลข50ค่ะคุณอันกับเขาอาจจะมีเลข5จะเกิดราศีพฤษภได้เขาชื่นชมในการที่แบบว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆดูผู้หญิงคนนี้สิโอบล้อมยืนอยู่บนบ้านอรชรอ้อนแอนคุณเป็นคนที่อ่อนโยนเซ็กซี่เร้าใจคุณเป็นคนที่เป็นสเปคของเขาอะแบบประหนึ่งว่าเป็นนางในฝันหรือเปล่าความรู้สึกของคนคนนี้นะคะที่ชื่นชมคุณนะคะคุณทำให้เขาคิดถึงคุณตลอดเวลา ตื่นนอนก็คิดถึงหลับตาก็ฝันถึงเอาออกจากความรู้สึกไม่ได้เลย ต่อให้ต้องไกลกันอยู่ไกลกันคนละจังหวัดคนละประเทศหรือว่าคนละศาสนาใดๆเนี่ย อยากจะมาหาไวๆอยากจะให้เสร็จงานเร็วๆมาเจอคุณเร็วๆพลังงานของหมายเลข5คือเขามองว่าคุณเซ็กซี่ดึงดูดแล้วก็เรียกร้องเงินในกระเป๋าเขาอยากให้ซื้อตั๋วเติมน้ำมันเพื่อมาเจอมาหาคุณตัวเป็นๆถึงหน้าบ้านแบบนี้แบบนี้เลยนะคะนี่คือพลังงานของคนที่ชื่นชมหลงรักแล้วก็แบบว่าอยากจะกิ๊กกักกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากบอกว่าวันหนึ่งถ้าหากว่าเขาได้เป็นแฟนตัวจริงไม่ได้เป็น FC ตัวยงแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าสวรรค์มันมีอยู่จริงนะเขาจะพาคุณไปแบบว่าท่องแบบทุกดินแดนที่คุณอยากจะไปเลยพลังงานของคนคนนี้ที่ชื่นชมปลื้มคุณและคุณเป็นสเปคซุปเปอร์สเปคของเขาเนี่ยเขาอยากบอกว่าให้คุณรู้ว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญบนโลกนี้จะมีแบบนี้บ่อยๆนะคุณคือพรหมลิขิตคุณคือเป็น soulmate ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลส่งมาให้เขาแล้วมีหรอที่เขาจะปล่อยคุณไปคบกับใครไปดีลกับใครไม่มีวันหรอกนะคะคุณคือนางฟ้าประจำบ้านนางฟ้าประจำใจเป็นคนที่ประดับบุญประดับบารมีให้เขานี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยนะคะ รักไม่ไหวคลั่งไคล้ไม่ไหวอยากจะแบบว่าเขียนแบบอยากจะพาคุณไปสักชื่อแล้วอะหากแม้ว่าคุณชื่อแองเจิลอะไรเงี้ยชื่อแอนชื่อโอเล่อะไรเงี้ยอยากจะไปสักชื่อคุณไว้ที่ต้นคอไว้ที่แบบว่าน่องข้างขวาไว้ที่ต้นแขนอะไรเงี้ยใครแบบเวลาใส่เสื้อแขนกุดเสื้อกล้ามก็จะได้เห็นชื่อคุณเขานะอยากจะมัดตาตาตรึงประดับคุณไว้แบบในหัวใจแล้วก็แบบคนรอบข้างเขาเนี่ยคือทุกคนจะจดจำคุณได้และบุคคลรอบข้างเนี่ยจะอิจฉาว่าเขาจีบคุณได้ยังไงคุยกับคุณได้ยังไงคุณฮอตเป๊ะปังขนาดนั้นนี่คือพลังงานของคนที่ชื่นชมปลื้มคุณแล้วก็คลั่งไคล้คุณมากๆนะคะและสิ่งหนึ่งที่เขาชอบและชื่นชมคุณมากๆคือคุณเป็นคนที่ แบบเข้าถึงยากมากเหมือนแบบว่าจีบยากมากจะจีบคุณเนี่ยวางแผนมาสละตะแล้วแบบกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้กลัวคุณจะเรื่องเยอะกลัวว่าคุณจะแบบไอ้นั่นก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่ชอบแต่เมื่อได้คบได้คุยกันแล้วหุยคุณเป็นคนชิลๆ friendly ไข่เจียวไข่ต้มแบบไก่ย่างข้างทางคุณก็ทานได้ก๋วยเตี๋ยวชายสี่หมี่เกี๊ยวคุณก็ทานได้คุณไม่ได้เรื่องเยอะไม่ได้แบบว่าดู luxury ตลอดเวลาเขาปลื้มมากๆเด้อชื่นชมมากๆแบบจกปูปลาร้าหรือว่ากินส้มตำข้างถนนอะไรเงี้ยคุณก็กินได้คุณเป็นคนที่อยู่เป็นเขารู้ว่าคุณน่ะแบบก็ไม่ธรรมดานะแต่แบบเวลาคบกับเขาดีลกับเขาอุ๊ยทำไมคุณดูธรรมดาจังเลยนี่คือสิ่งที่เขาชื่นชมแล้วก็รักคุณมากๆเลยนะคะ บางครั้งนะคะ เวลาที่เขาแบบว่าชวนคุณไปทานนั้นทานนี้เขานึกว่าคุณแบบจะกินอะไรเวอร์ๆแพงๆไม่เลยค่ะเดี๋ยวทำให้กินนะเราทำกับข้าวเป็นเราทำไข่เจียวต้มจืดได้เขาอึ้งทึ่งมากๆที่คุณแบบสามารถที่จะแบบว่าทำอาหารเป็นด้วยพูดจาดีงานเก่งแล้วก็สวยเซ็กซี่เป็นซุปเปอร์สเปคของเขาเลยนี่คือพลังงานค่ำคืนนี้ที่เขาชื่นชมในตัวคุณมากๆนะคะ happy happy ฝันดีนะคะ คุณผู้ฟังที่รัก คุณกับเขานะคะ อาจจะมีตัว K ตัว R ตัว S ตัว Y ตัว A ตัว P ตัว T นะคะ ตัว J แล้วก็ตัว B ในชื่อเล่นชื่อนามสกุลจริงนะคะ bye bye นะคะ รักทุกคนนะคะ ฝันดีนะเธอ love love นะ